ปัญหาเรื่องเนื้อเหนียวไก่เหนียว ใช้เวลานานในการหุงต้มจะหมดไปเมื่อใช้หม้อแรงดันค่ะ ไม่ต้องไปหา หรอกไอ้ยางมะละกอต้นมะละกออะไรเอามาใส่ให้มันยุ่งยาก เนี่ยก็ใช้หม้อแรงดันเนี่ยแหละค่ะ ใช้เวลา ยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีก็ได้กินแล้ว อันนี้คือ ความสะดวกที่มีเนาะ เพียงแต่ว่าเราต้องระวังว่าเวลาสุกแล้วนะเราจะเปิดเลยไม่ได้ ต้องรอให้ไอ้แรงดันเนี่ยออกตรงรูนี้ให้หมดก่อนเนี่ยมันจะมีเสียงฟี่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 ออกมา ถ้ามันเสียงมันเงียบแล้ว เราก็ถึงจะเปิดฝาได้ ไม่งั้นเดี๋ยวแรงดันนะมันจะเอาไอร้อน อ่าพุ่งมาใส่หน้าใส่มืออะไรเรามันก็อันตรายอยู่ แต่ว่าถ้าเรารู้จักวิธีใช้มันก็ไม่มีอะไร นี่ไงเห็นไหม แกงสุกแล้วเนี่ย เปื่อยเลยล่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หุงข้าวใส่ถั่วใส่อะไรก็แล้วแต่แหละ หุงข้าวขาวเฉยๆก็ได้ ก็เอาไปกินกับแกงก็อร่อยเลยค่ะ แกงแพะเชือดใหม่ๆ สดๆเลยค่ะ ใช้เวลาไม่มากแล้วก็เนื้อก็เปื่อยดีค่ะ รสชาติก็ไม่เปลี่ยนไม่แปลงด้วย ไปหาซื้อมาใช้นะคะ